ครับ ท่าเรือแหละครับ ก็ได้บ่หลายครับนี่ อย่าว่ามันฝนตกเนี่ยครับ ประมาณ4 ขีดนั่นแหละครับ นี่ครับผลงาน ก็มีพวกปลาน้อยปลาบู ครับ ปลาขาวใหญ่ตัวหนึงครับผม ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับมื้อนี้ บ่ได้หลายปานใดครับ ครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ นี่ก็เป็น EP 2นะครับมื้อนี้สิพามายามกุ้งครับ ยามกุ้งฝอย ที่ได้ใส่ไว้ตั้งเมื่อวานนี่ครับเป็นลอบดักกุ้งนะครับ นี่ครับอยู่ข้างหน้าแล้วครับผม วันนี้ก็อยากครึมๆแน่จังหน่อยครับคือฝนสิตกจะเลยแล้วครับ บรรยากาศครับอันนี้ก็เป็น กุดซางนะครับ คุณครับคุณมืดอยู่ครับคือฝนสิตกนะครับมื้อนี้ ตอนนี้กำลังพายเรือไปอยู่ครับ นะครับลอบกุ้งก็อยู่ข้างหน้าแล้วครับ ลอบกุ้งมีทั้งเบิดประมาณ24หลังเนาะครับ ซุมื้อก็ได้อยู่วังมือละโลแหละครับ บ่ได้เนี่ยก็วังหาหูขีดนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปทาเบื้องตอน ยามลอบกุ้งกันเลยนะครับ เอาละครับเข้ามาถึงที่หมายแล้วครับนี่แหละครับลอบกุ้งครับ คุณครับเง่าไปสุดไปเลย24หลังนะครับ ใส่ไว้ เอาละครับมาเบิ่งตอนมายามกันเลยครับผม เอาละครับมายามหลังแรกกันเลยครับผม ว่าจะได้ไหมครับ หลังแรกบ่ถึงไปไหนครับ หลังที่สองครับผม
รู้ว่า
มันบ่ถือบ่ได้อุ้ยยามสองหลังบ่ถืออยู่มื้อ
ใส่เลือกโคตร
ไม่บ่ บ่แล้วแต่มือมันบางมือกระถืออยู่
ใส่อาศัยให้จอกพันบ่
เดี๋ยวมันพลาดจะห่วมเลยละ ถือบ่
โอ้แต่จ้ะ ที่สักที่ห้าขีดย่างไหล
ใครอยู่
มันโผล่ไหมจังหน่อยแก่มาหันจะสองนิ้วก็ได้ ทั้งสองวะ
ผมใส่แบบนี้แหละเอาเล็กๆเนี่ย ปลาบูครับ หลังที่สามครับผม แล้วนี่เดี๋ยวไปตัดใส่ทิ้งเหรอ เอาละครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ยามรอบกุ้งเขามาแถวหนึงแล้วเนาะครับ ยังเหลืออีกแถวหนึงครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปยามไปก่อนครับ เดี๋ยวมาถามเรื่องผลงานตอนท้ายกันนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับ กุ้งเขาก็ถือว่าบ่ถือปานใดครับ มันนี่มันอยากล้ม เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ยามกุ้งรอบกุ้งเสร็จแล้วนะครับเนาะ ก็พายเรือกลับมาแล้วครับผม แต่ฟังหุ่นครับ ฟังกูซางครับ ท่าเรือแหละครับ ก็ได้บ่หลายครับตอนนี้ อยากล้มอยากฝนตกเนี่ยครับ ประมาณ 4 ขีดนั่นแหละครับ นี่ครับผลงาน ก็มีพวกปลาน้อย ปลาบู่ครับ ปลาขาวใหญ่ตัวหนึ่งครับผม ก็ถือว่าพอจะอยู่ได้กินครับมื้อนี้ บ่ได้หลายปานใดครับ ครับผม มื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่รับชมคลิปของเราครับผม ก็ต้องขอตัวปิดคลิปก่อนครับ เพราะว่าสิเดินทางกลับแล้วครับ นี่ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่องบ้านซาง Channel ครับ ขอบคุณครับ